สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า นะ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแค่นั้นนะ รับเฉพาะกิจตัวเด่น ห้ากับแปดตัวรองก็หกกับเก้าแต่เราจับหกกับห้าให้เนาะ หกห้าหกแปดหกเก้าห้าหกห้าแปดห้าเก้า แปดแปดห้าแปดหกแปดเก้า เก้าห้าเก้าหกเก้าแปด จับเอาเนาะ ถ้าเพื่อนๆจะรูดก็รูดห้ากับแปดเด้อ จับคู่กับห้าแปดแปดห้าห้าหกหกห้าห้าเก้าเก้าห้าหกเก้าเก้าหกนะคะ สามตัวก็เก้าห้าแปดเก้าแปดหกหกแปดศูนย์ ต่อไปเป็นพิเศษ ตัวเด่นก็คือสามกับหกตัวรองก็คือห้ากับแปด เราจับสามกับแปดให้นะสามห้าสามหกสามแปด แปดหนึ่งแปดห้าแปดหก ห้ากับห้าสามห้าหกห้าแปด หกก็หกสามหกห้าหกแปด สามตัวก็หกสามแปดหกแปดห้าแปดสามห้านะก็ขอให้ทุกคนโชคดี ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นหกกับแปด หกหนึ่งหกเจ็ดหกแปดแปดหนึ่งแปดหกแปดเจ็ด หนึ่งก็หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปดเนาะ สามตัวก็เจ็ดหกแปดแปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือศูนย์กับแปดก็ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์แปดแปดศูนย์แปดสองแปดหก หกศูนย์หกสองหกแปดเนาะ สามตัวก็หกแปดศูนย์ศูนย์สองแปดหกสองแปดนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะวันนี้เลขมันมาในทางแนวเดียวกันเด้อทุกแนวทางเนาะ ก็จับ สี่ตัวกับสี่ตัวนี่เนาะ แต่ละแนวทางมาตั้งอันไหนมันตรงกันก็เขียนเนาะ ต่างกันก็เพิ่มมาแล้วก็ซื้อก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ